ดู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 
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยไหมคะ ตอนนี้กำลังจะไปส่งคุณปู่ที่โรงพยาบาลค่ะ À tout à l'heure.
Tu m'appelles. On est prends un peu de viande.
สวัสดีจากบ้านคุณปู่ค่ะทุกคนค่ะ เมื่อวานมานอนนี่กันนะคะ ช่วงนี้คุณปู่ไม่ค่อยสบายค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะนะคะ วันนี้มานอนกับคุณปู่แล้วก็รุ่งขึ้นเนี่ยจะพาคุณปู่ไปหาหมอค่ะ อาการที่คุณปู่เป็นก็คือเวลาทานอะไรแล้วเคี้ยวไม่ละเอียดเนี่ยแกจะอาเจียนออกมา อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ที่ย่อยยากๆเนี่ยทานทีไรก็จะอาเจียนทุกทีเลยนะคะ ลูกๆทุกคนก็เห็นสมควรว่าควรจะไปหาหมอสักทีค่ะ อ่ะเปิดค่ะ พี่มาจะไปกับปู่ใช่ไหมคะ โอเค
Nice.
ระวังลื่น ปู่จะไปเอาเนื้อเหรอคะ อัญญาดาหนูรูดซิปรองเท้าให้ดีๆค่ะลูกทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยดูสิ Papa, il prend de nouveau le l'avion.
Oui, nous deux, encore.
คุณปู่เอาเนื้อให้อีกแล้วค่ะ แม่เพิ่งจะ เพิ่งจะเริ่มแบบ กินเนื้อล็อตที่สองยังไม่หมดเลยเนี่ยจะมีที่แช่หรือเปล่า มันจะล้ม เดี๋ยวจะเจ็บเข่าแล้วเล่นบาสไม่ได้ค่ะ ยุงหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ยุง ปั๊ม
ปั๊ม
อ่ะปิดปิดรถกำลังเปิดให้ร้อน โอ้ยอัญญาดาดูน้ำแข็ง น้ำแข็งกำลังขึ้นเลย มันสกปรกไม่ต้องเล่น น้ำมันนี่ค่ะ เนี่ยเย็นกลางคืนมันเย็นติดลบเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เขากลัวไหมอัญญาดาคิดว่าเขากลัวไหม มีปลอกแขนมีปลอกคอแสดงว่ามีเจ้าของแล้วก็ฉีดวัคซีนถูกต้องนะคะ ไม่ใช่แมวป่า ชื่ออะไรอัญญาคิดว่า
ไม่รู้ค่ะ
หาหญ้ากิน น้องกินหญ้า <laughs> ขึ้นไปแล้ว อัญญาเปื้อนลูก ปล่อยปล่อยน้องน้องจะหาหญ้ากินนะ
หนูว่าหนูเปิดตรงนี้แล้วก็เข้าเลย
ไม่เอาไม่ได้ อันนั้นมันตู้จดหมายคุณปู่อัญญาดาจะเอาแมวเข้าไปได้ยังไงอะ ไม่เล่นเท่ากับ ไม่ให้เล่นเท่ากับ เท่ากับเล่นใช่ไหม
ได้ค่ะ ดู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 
เย็นนี้คุณปู่จะขับรถตามเราไปที่บ้านนะคะ ไปนอนคืนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็จะไปส่งคุณปู่ที่โรงพยาบาลรุ่งขึ้นเนี่ยคุณปู่มีนัดส่องกล้องนะคะ
วัน
คืนนี้แกจะต้องกินยาถ่ายล้างกระเพาะออกให้หมด ซึ่งต้องมีคนดูแลค่ะ และแม่ก็ตัดสินใจว่าให้แกไปนอนที่บ้านดีกว่านะคะ เพราะแกจะต้อง ลุกถ่ายทั้งคืนแน่ๆ ยาที่คุณหมอให้เนี่ยค่อนข้างแรง เป็นยาถ่ายชนิดรุนแรงอะค่ะ ถ้าอยู่ที่นี่ก็จะยิ่งกังวลนะคะ เพราะต้องขึ้นลงเข้าห้องน้ำ ห้องนอนของคุณปู่อยู่ชั้นสอง ห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง กว่าจะลงมานี่ก็อันตรายอยู่นะคะ กลัวจะตกบันไดเอา
C'est ça ici, ça c'est les capteurs.
Et alors, c'est peut-être ça alors qui fait chier tout le long.
Tu vois, il y en a un là, un là.
กล้อง
Ouais.
กล้องมันบิ๊บบิ๊บ ถ้ามันสกปรกนี่มันจะเตือน บิ๊บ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 
Il y a un là. Tu vois, tu peux bloquer la vitesse à cent vingt.
Et puis, tu le...
Tu vois, t'as des petits boutons.
Ah, d'accord.
Quand t'appuies là, ça, ça bloque la vitesse.
Ouais.
Et quand t'appuies là, ça, ça reset.
Ça débloque. Ouais. Ça débloque là.
Ouais, ça débloque, mais ça, ça débloque.
หน้าหนาวนี้ขนแมวขนหมาเขาจะฟูแบบ
Ça, c'est juste pour que ça soit, ça, c'est juste pour que ça soit enclenché ou déclenché, c'est tout.
เยอะนะคะ น่ารัก ขนฟู
Ouais, c'est égal, tu mets sur off.
ถ้าเขารู้ยังไงลงลงเองได้
เดี๋ยวเขาลงเอง
Tu te rappelles, les chats, ils atterrissent toujours sur ses pattes.
เห็นไหมน่ะเขาปีนเองได้เลย
Tout euh, déchiré ici.
ปีนเก่งมากเลย
Avec ça,
Oui, c'est bon après le
ปีนเก่ง
Ça, j'ai trouvé. Ça, ça,
ปีนเหมือนลิงเลย
juste essayer de démarrer.
เดี๋ยวก็ตกลงมาเหมียว
ดู
เนี่ยเนี่ยดูซิดูซิหาเรื่องตกอ่ะนะเหมียว ดูซิดูซิดูเก่งซิ
โอ้เก่งมาก เก่งมาก
<laughs> และตัวเองอ่ะ ไม่ใช่ผอมเพรียวบางตัวเองตุ้ตุ้ยนุ้ยด้วยนะนั่นน่ะ มีบาง option ที่ปู่ยังไม่เข้าใจพ่อมัดก็เลยจะจะสอนนะคะ
ป๊าป๊าไปแล้ว
ไม่ป้าป้าสอนปู่ เพราะว่ามันมีกล้องด้วยปู่ก็เลยยังไม่รู้ เนี่ยเวลาถอยหลังแล้วมันจะบิ๊บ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 บางทีกล้องมันสกปรกเงี้ยค่ะ มันก็เลยบิ๊บบิ๊บทุกคนแดดขึ้นแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยไหมคะเอ็มมาไปกับปู่ค่ะ
En bas devant le site, là. Ouais, ouais, t'es pas obligé d'aller sur. T'es pas obligé d'aller tout au fond, au milieu, là. Il say, oh, I do the. I say, maybe c'est sale.
Ouais,
I clean for him and you stop.
c'est bon. Ah.
Allez hop.
พี่เอมม่าเนี่ยเขาจะค่อนข้างติดคุณปู่ตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะคะ ถ้าคุณปู่ไปไหนก็จะกระโดดนั่งข้างไปด้วยตลอดเลย เป็นหลานคนเดียวที่คุณปู่พาไปเจอเพื่อนๆ แล้วก็รู้จักเพื่อนคุณปู่แทบจะทั้งหมด พาไปทำงานด้วย พาไปดื่มด้วย พี่เอมม่าเขาเรียนรู้อะไรจากคุณปู่เยอะเลยค่ะ เพราะว่าพี่เอมม่าเขาเป็นคนลุยๆ แล้วก็ไม่ห่วงสวย ไม่ห่วงเจ็บ ไม่ห่วงลำบากเงี้ยค่ะ คุณปู่ก็เลยจะชอบพี่เอมม่ามากๆ เพื่อนๆคุณปู่มักจะเล่าให้ฟังว่าหลานคนเดียวที่คุณปู่จะอวดก็คือพี่เอมม่านี่แหละค่ะ เวลาไปอยู่ในแก๊งเพื่อนๆก็จะพูดถึงเอมม่า คุณปู่จะเป็นคนปากแข็งค่ะ เขาจะไม่ชมซึ่งซึ่งหน้า เป็นคนสมัยก่อนที่ปากกับใจอ่ะไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นถ้าเวลาแกคิดถึงแกก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวพ่อจะไปหานะเอาโทรศัพท์ไปให้ดู หรือว่าเอาอะไรไปให้ซ่อมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแกอยากให้หลานๆขึ้นไปหาที่ที่บนเขาเนี่ย แกก็จะบอกว่าให้มาช่วยดูนู่นดูนี่ให้หน่อยพาหลานๆมาด้วยนะ บุคลิกแกเป็นคนแข็งๆแต่ว่าภายในเนี่ยแกเป็นคนขี้สงสารแล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยล่ะค่ะ ที่บ้านเรา
Bon, moi, je roule pas beaucoup.
ตอนนี้กำลังจะไปส่งคุณปู่ที่โรงพยาบาลค่ะ คุณปู่มี
Ouais, non, mais moi, tu vois, pour tous les jours, faire en haut, en bas, en haut, en bas.
สอง กล้องนะคะ เพราะว่า กระเพาะคุณปู่เวลา
Est-ce que tu n'arrives pas à t'arranger avec Fabienne?
เคี้ยว เคี้ยวอาหาร ไม่ละเอียดหรือว่า
Non, parce que Fabienne, elle passe pas, il- ça lui fait faire un détour aussi.
กิน กินผัก กินอะไรที่มัน มันหยาบนิดนึงอ่ะแกจะ
Hein? Fabienne, elle part direct là-bas, tu vois.
แกจะ อ้วกแกจะอาเจียนออกมา ทีนี้ก็เลยไปตรวจให้ละเอียดนะคะ คุณหมอก็เลย
Non, puis Fabienne, euh, moi, je commence à.
นัดสอง กล้องวันนี้ค่ะ อันนี้ก็
L'histoire de
แปดโมงครึ่งค่ะ เรากำลังจะ
Des fois, je suis même plus tôt que, que sept heures, des fois, je suis là-bas à six heures.
ไปส่งคุณปู่กันตรวจเสร็จพัก ฟื้นก็กลับบ้านเลย
Ouais, parce que Fabienne,
แล้วก็นอนบ้านเราอีกคืนหนึ่งนะคะ แม่ก็จะไปซื้อของ สำหรับเย็นนี้ค่ะ
Et puis après, il y a aussi le, l'histoire du service
เย็นนี้คุณปู่ อยาก
moins cher.
ทานเอ่อสุกี้ฝรั่ง นะคะ
Avec la voiture, parce que t'as pas, t'as les huiles et tout ça, t'as plus rien.
เอา เนื้อมาจากบ้านเลย แม่ก็จะต้องไปซื้อพวกมายอง เนสมาทำซอส
Il n'y a plus d'huile là-dessus.
แล้วก็พวกมันฝรั่งมาทำเป็นฟรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Ici? Ouais, c'est électrique, t'as plus de.
Tu fais le service pour la, la- l'autre, là, pour la bébé, là.
Moi, je fais, je faisais chaque année.
Ouais, mais tu sais pas les, les dates.
เช้าเลยนะ
Ouais, c'est à peu près en fin de.
คะวันนี้ เมื่อคืนคุณปู่ไม่
Cet hiver?
Là, j'avais fait.
ได้นอนเลยค่ะ ทุกคน
Euh, Non, j'avais fait au début.
คุณปู่เช้านี้เพลียมากๆ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ นอน
Mais après, là, de, le-
คุณหมอให้ให้ กินยาถ่ายค่ะ
là, elle a, elle a passé.
คือ ต้องตื่นถ่ายทั้ง
Euh, quand j'ai eu l'expertise avec, là, elle a, elle a passé.
คืนเลยแกแทบไม่ได้นอนเลย
Euh... Puis là, j'ai appliqué là, les.
มันต้องล้างกระเพาะ เนาะ
les, les...
เพราะว่าจะต้องส่งกล้องเข้าไป แล้วก็ทานอะไรไม่
L'expertise, elle a passé quand, on ne sait pas.
ได้ตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
Euh, si, je dois avoir le papier. Euh...
งด อาหาร
Elle a passé la- l'année passée, là.
ทานได้แต่น้ำ
Ça doit être marqué sur le permis de circulation.
แล้วก็เอ่อ ถ่าย ออกทั้งคืนเลย
Non, non, il y a pas, il marque pas sur le permis de circulation.
ค่ะ กินยาถ่ายเข้าไป ตื่นลุกถ่ายแบบ
Il marque pas les expertises.
Non.
ว่าจน เพลีย
Moi, sinon, tu dois faire chaque deux ans.
Non, chez bébé.
Ouais. Non, je vais pas, je vais pas chez V V, j'allais chez un copain Jean-Pierre. Mais du coup, il m'a changé le filtre à particules, mais il est bien parce qu'il a, il m'a pas. Ouais, bah, tu, tu m'appelles.
À tout à l'heure.
<coughs> Tu m'appelles quand t'as fini, tu veux venir devant.
โอ้ย อ่ะ ส่งคุณปู่แล้วนะคะ
This year feeling him start old, hein.
อืม คุณปู่
The hand.
<laughs> มีทอมเตปีนี้เห็นความแตกต่างได้เลยว่าคุณปู่แก่ลงมากๆ อายุแกก็ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าแล้ว เจ็ดสิบแปด เอ่อ septante septante-huit ou septante-neuf
soixante-huit, soixante-neuf.
septante-neuf ฮะ
Il est à soixante-neuf.
Ouais.
Euh, what the, ma- the market you need? Qui vont skier, donc ils prennent un abonnement de ski.
สวัสดีค่ะ ก็ไปรับคุณปู่กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วนะ คะ
Tandis que si tu fais euh, six ou sept enfants, l'abonnement de ski, les, les parents ils prennent pas les abonnements de ski.
คุณปู่แก เหมือนมีติ่ง ติ่งเนื้อข้างในกระเพาะอะ
Les enfants ils apprennent jamais à skier.
ค่ะ คุณหมอก็ส่องกล้องไปตัด
Puis après ils vont pas skier.
แล้วก็รู้สึกว่าหลอดอาหารตีบลงนิดนึง แล้วก็คุณหมอแบบว่าใส่ น่าจะเป็นเครื่องมืออะไรสักอย่างนี่แหละ ขยายหลอดอาหาร
Ça c'était c'est fait exprès, ça. Mais moi j'ai dit, on avait des réunions pour discuter de ça.
ทำให้แบบ กลืนกินง่ายขึ้นนะ ก็หวังว่าคุณปู่จะหายค่ะ แต่คุณหมอก็บอกว่าเออแบบ พอตัดติ่ง
Puis quand tu penses, ça c'est vrai, oui, ils font trente francs, mais nous on va forcément monter euh,
ออกแล้ว แล้วก็ใส่เครื่องช่วยขยาย หลอดอาหารแล้วก็ก็จะ ดีขึ้นนะคะคุณปู่ก็
trois quatre journées ski avec. Donc du coup, tu prends six euh, francs journaliers, tu fais toute la journée là-haut.
กลับมา ประมาณ บ่ายโมงค่ะ แกก็หิวมากอดข้าวตั้งแต่เมื่อวานแม่ก็ทำข้าวต้มกุ้งค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามัวดูแลคุณปู่ด้วยเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวเย็นค่ะทุกคนทำเอ่อทำเป็นสุกี้ฝรั่งนะคะ
C'est électrique, là, c'est pas au gaz.
Non, c'est électrique plus vite.
Oh non, le gaz, c'est c'est plus vite le gaz. Le gaz, c'est plus rapide que l'électrique comme ça. Oui.
Gagné.
Le gaz, c'est ce qu'il y a de mieux pour.
หน้าตาคุณปู่นี่ดูอิดโรยมากๆเลยค่ะ เพราะทั้งอดนอนแล้วก็ไม่ได้ทานอาหารตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นด้วย ปกติแล้วคุณปู่จะเป็นคนที่แข็งแรงมากๆ แกจะไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายๆอะค่ะ
คุณ
ปู่จะเป็นคนที่ค่อนข้างอดทนมากๆ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆจะไม่บ่นให้ลูกให้หลานได้ยินจุดนี้แหละค่ะที่ทำให้ยิ่งเป็นห่วงแกเข้าไปใหญ่ครั้งนี้แกโทรมาปรึกษาโทรมาเล่าอาการให้ฟังก็แสดงว่าก็น่าจะเป็นกังวลพอสมควรนะคะ
แกเนี่ย เลย อีก แก
ลูกๆก็เป็นห่วงทุกคนเลยนะคะรวมทั้งเพื่อนๆในกลุ่มในแก๊งด้วยโทรมาหาพ่อมัดบอกว่าเออแบบไปโน้มน้าวให้คุณปู่ไปโรงพยาบาลเถอะโชคดีที่คุณปู่ไม่ดื้อเท่าไหร่ค่ะ
รวม ค่ะ โชค
คุยให้แกเข้าใจก็พาไปตรวจได้ง่ายนะคะ แกไม่ไม่ใช่ว่าแบบเป็นคนที่ดื้อจนไม่ยอมฟังลูกฟังหลานความที่คุณปู่แกอยู่คนเดียวเพื่อนก็เลยจะเป็นห่วงมากๆค่ะถ้าช่วงไหนที่แกป่วยเนี่ยเพื่อนๆก็จะไปเจอแกบ่อยขึ้นเพื่อจะดูอาการ
ความ ยิ่ง ขึ้น
ถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่ดีเนี่ยก็จะรีบโทรมาบอกพ่อมัดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆในกลุ่มของคุณปู่เนี่ยเขาจะรักและเป็นห่วงกันมากๆเลยนะคะ
เพื่อน
อยู่ในวัยที่เกษียณกันหมดแล้วก็จะไปมาหาสู่กันได้ง่ายกว่า พวกเราที่ต้องมีลูกมีหลานคอยดูแล แล้วก็มีงานประจำทำเนี่ยจะขึ้นไปหาได้แค่ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงวันหยุดอะค่ะ คุณปู่แกค่อนข้างผูกพันกับบ้านหลังนั้น ถ้าจะให้แกย้ายมาอยู่กับเราหรือว่ามาอยู่ใกล้ๆลูกหลานเนี่ยแกไม่ยอมเด็ดขาดค่ะ พวกเราบอกกับแกเสมอค่ะว่าอยู่คนเดียวนะต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะ มีอะไรเล็กๆน้อยๆก็ต้องให้ รีบบอกค่ะก็เข้าใจและรับปากค่ะว่ามีอะไรก็จะรีบบอกนะคะ
แก
Sous la table, là.
อันนี้เนื้อจากคุณปู่นะคะคุณปู่เอามาซีฟู้ดค่ะอ้าวทำไมมัน
Ça commence.
stop อะที่รัก
Hein? J'ai pas, j'ai pas stoppé, j'ai mis à cent vingt.
ที่รัก อ่ะ
J'ai mis plus bas parce que ça, ça bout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 , c'est mauvais.
แม่กำลังอบ
J'ai rien dit.
อบมันฝรั่งอยู่นะคะ เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วอีกสิบห้านาทีเด็กๆเล่นรอนะคะ Il est bon aussi.
Ça, c'est quoi comme champignon, là?
Le shiitake, c'est ce qu'il y a dans les rouleaux de printemps.
Comment t'appelles ça? Des shiitake.
Shiitake.
Shiitake. <laughs> C'est chinois, ça, non?
อุ้ยทำอะไรคะ
Moi, j'ai pas pensé, j'aurais pu te donner. Moi, j'avais des bolets séchés et tout ça.
Voilà, on oublie.
C'est quoi ça?
Mais je t'ai déjà dit, c'est pour fermer les paquets de chips, là. Qu'est-ce que tu veux faire avec ça?
ขี้จมูกเต็มเลย
Ça fait une moustache.
โอ้เดี๋ยวก็เหยียบ ขา
Ouais, c'est ça, c'est des gros, ça vient assez grand comme champignon, hein.
Hein?
หยุด
Moustache.
J'ai tapé le cul à maman.
Ah, c'est chaud, hein.
Bah oui, c'est chaud.
Attends, Emma, Emma, le P de papa, le cul de maman.
Oh.
ทำกับข้าวไปด้วยเจ้าแสบก็วิ่งกวนไปด้วย จะเกี่ยวขาล้มเอาให้ได้เลยค่ะ วิ่งมากวนที่โต๊ะวิ่งไปกวนแม่ในครัวขนาดนี้แล้วแต่ความแสบความซนก็ยังคงที่นะคะ
โต
ปีนี้เจ้าแสบของเราก็แปดขวบแล้ว ส่วนพี่เอมม่าเนี่ยสิบสองขวบ เด็กสมัยนี้เขาโตไวกันมากๆเลยค่ะทุกคนพี่เอมม่าของเราเนี่ยโตจนความสูงเลยแม่ขึ้นไปแล้วนะ
ยิ่ง
ถ้าแม่กับพี่เอมม่าเดินคู่กันแล้วมองมาจากข้างหลังเนี่ยคิดว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ
นะคะ พอ
<laughs>
Ça va, moi.
Elle veut te saouler?
Anya, tu veux du riz ou patate?
Elle saoule déjà maman.
Tiens voir la, la viande.
Patate.
Ouais, attends, je vais prendre.
Une patate kawaii.
Hop. Voilà, voilà, c'est bon, pour le moment.
Regarde, prends un peu de viande.
Avec la main.
Comme tu veux.
Par contre, ça, c'est du poivre.
Oh, je pense qu'on a du poids.
De poivre, oui.
Mais là, ça ne bout plus, je crois.
Ah.
Là, t'as, t'as baissé au lieu d'augmenter, je crois.
Tiens.
Tu peux pas venir,
Ouais, mais c'est bon, ça, il s'allume, il se réteint, il s'allume, il se réteint.
maman.
C'est... J'ai réglé sur cent vingt, cent cinquante, ça suffit. Là, c'est assez chaud, tu vois.
Ah, il fait euh, t'as un, un thermostat.
Ça, c'est quoi?
Ouais, ouais.
Par contre, là, il-
สวัสดีค่ะ
là où ils ont leur cabinet au Ronco, là, ils sont pas assez équipés à l'hôpital, ils sont quand même.
อืม มาม่าไม่ได้ถ่ายอันยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากิน
กินอะไรคะ
Comme du chinois.
ฟอง เอากิน fondue chinoise.
ฟองดูชิโร่คืออะไรคะ เนื้อ
คือเนื้อ
C'est un peu comme le hot pot.
สุกี้
Suki. J'allais dire comme la moukata, mais ça n'a rien à voir avec la moukata, parce que là tu trempes dans l'eau. La moukata, tu fais griller.
ก็ใช่มั้ง
Dépend.
Ça c'est bon la moukata. Ça.
Oui, moi je vais chaque année, je vais plusieurs fois. Et donc tu payes trois fois rien, c'est un forfait, puis tu peux te servir à volonté.
Ouais.
Donc toute cette rue-là,
Mhm.
tout au sommet.
Ouais, puis après, tu, tout le, sur tout le.
Après, ça part un peu à plat.
Ouais, tu vois. Ouais.
Non, puis en général, ils savent assez où c'est, euh,
Oh.
les taxis.
Guys.
Taxis moto. <laughs>
Tu me passerais la sauce cocktail,
ซิล
s'il te plaît.
เออ
Merci.
Ah, pour toi aussi.
Moi, je pourrais faire euh, mi-juillet, mi-août. Donc, on va revenir vers le quinze. Ou peut-être je fais du douze au douze. Je reviens le douze et puis vous recommencez le vingt. Donc, ça fait huit jours, ça va. Ça doit aller, ça, je crois. Je sais plus, je- j'avais regardé euh, le planning scolaire. Parce que l'année passée, je m'étais trompé.
L'année prochaine, on pourra aller au Japon.
Hein?
J'ai envie d'aller au Japon, moi.
Pas cette année.
Non, elle est, elle est allée au Japon.
Si elle arrive, mais elle fait la comédie.
Voilà.
แล้วก็ไปจุ่ม
Et
ทั้งอ่อนเพลียทั้งอิดโรย คืนนี้คุณปู่ก็น่าจะนอนหลับลึกหลับสบายยาวถึงเช้าแน่นอนค่ะ
คุณปู่มานอนบ้านเราทีไรพี่เอมม่าเขาก็จะสละห้องเขาให้คุณปู่นะคะ ส่วนเขาก็
ย้ายมานอนกับน้องที่ห้องอัญญาดาค่ะ พี่เอมม่าบอกว่ายกห้องให้คุณปู่นอนสบายๆไปเลยค่ะ คุณปู่นอนพักฟื้นที่บ้านเราอีกคืนนึง พรุ่งนี้สายๆก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนเช่นเดิมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ